เกิน10วัน1 2 10ความหมายคือ2คนเนี่ยเข้ามาซ้ายขวาอย่าให้เกิน10วันทุกคนทำเหมือนกันทั้งระบบครับ คนลองคิดดูนะปีหน้านะแค่4เดือนคุณขึ้นตำแหน่ง president กันหมดเลยทั้งห้องเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจนะกลุ่มใครจะมากจะน้อยไม่สนใจทำเหมือนกันโครงสร้างใครโครงสร้างมันแต่ทุกคนจะขึ้น president ทั้งหมดภายในไม่เกิน4เดือน เห็นไหมอานุภาพของอะไรครับ ที่ทำเหมือนกันแต่แค่คนละหน่วยเดียวเอง รายได้5ทาง ทางที่1รายวันวันเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ 15,000 ทางที่2เห็นไหมว่าคะแนนมันหายไปไหนครับ มัน 3,825 คะแนนแต่เรามา 3,400 เหลือกี่คะแนนครับ
420
PV ยังค้างอยู่อันนี้ไปจ่ายเป็นรายเดือนครับรายเดือนเนี่ยเขาจะจ่าย 2% ถึง30ชั้น คิดง่ายๆครับ ชั้น1ชั้น2ชั้น3ลึกลงไป30ชั้นเนี่ยเขาจ่ายชั้นละ 2% ก็คือ 8.50 บาท อันเนี้ย ทุกหน่วย ได้ไปแล้ว 1,000 ยังได้อีก 8.50 บาทคูณ2ก็เป็นเท่าไหร่ครับ17 บาท ถ้าเดือนนี้ทั้งเดือนมีคน 1,000 คน ก็เอา 1,000 ไปคูณก็คือ 8,500 ถ้าเดือนนี้มี 10,000 คนก็ 85,000 เดือนนี้มีล้านคนก็ 8,500,000 คุณเห็นหรือยัง30ชั้นไม่มีค่ายไหนจ่ายลึกถึง30ชั้น มีที่นี่ที่เดียว เพราะฉะนั้นแผนเกิด2แผนทันทีครับ2 4 8ชั้นไม่เสียเลย ชั้นนี้ได้17ครับแต่ชั้นที่15คุณรับเดือนหนึ่งตก 500,000 กว่าครับ แสดงว่าใครถึง15ชั้น 450,000 บวก 500,000 เป็นเดือนละล้านไหมครับเดือนละล้านแต่โครงสร้างของผมเมื่อก่อนมันพังเพราะอะไรครับเพราะออฟไลน์พบหลายอาจารย์ มาทำกับผม1โกพอไปอีกค่ายหนึ่งทำ3ไปอีกค่ายหนึ่งทำ7ไปอีกสาขาหนึ่งทำ15แค่1 3 7 15มาผมไปต่อไม่ได้แล้วครับ เพราะ1มันทำแบบเดียวกันไม่ได้จริงไหมครับอันที่2ต้นทุนต่างกันไหม ต่างกันไม่มี pattern ไม่มีระบบมันกลายเป็นเมื่อไหร่ก็ได้1 2 10ก็พูดไม่ได้ครับเพราะว่าคุณชวนคนภายใน10วันนะมันจะชวนยังไงเมื่อกี้ลงไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 30,000 เมื่อกี้ลงไปทั้งหมด7รหัสอย่างเงี้ย100,000สมมตินะ ไปไม่ได้ผมบอกว่ามีวิธีเดียวครับ
ชวนคนต่างกัน
ลงทุนให้น้อยเข้าไว้
ชวนคนต่างกัน
น้อยเท่าไหร่ครับน้อยสุดเท่าไหร่
ชวนคนต่างกันเลยทำแบบเดียวกันไม่ได้
ลงทุนน้อยจำไว้ลงทุนน้อยอยากได้เยอะอยากได้เดือนละล้านใช่ไหม ลงทุนน้อยเข้าไว้ สโลแกนคือลงทุนน้อยทำง่ายได้มากทำง่ายไหมหาคนสองคนง่ายไหมครับ ลงทุนน้อยง่ายไหมครับ เป็นไปได้ไหมเพราะเราจ่ายเงินตามระบบไม่ใช่จ่ายเงินตามที่ผมพูดนะจ่ายเงินตามระบบเพราะนั้นอันที่3ทุกคนจะแตกแถวครับให้อยู่ในกรอบเดียวกัน มันจะกลายเป็นผังสวยมากจริงไหมครับผังสวยมากเลย ถ้าบอกหาคน2คนกับหาคน10คนจะหากี่คน ผมบอกไปหา10 คนบอกไม่เอาขอ2 คนได้ไหม <laughs> แสดงว่าทุกคนมั่นใจถ้า2 คนหาได้ไหมครับได้จบถ้าทุกคนทำเหมือนกันได้หมดคนของเราที่เลือกมาเขาก็ทำได้เช่นเดียวกัน ถ้าผมทำได้ทุกคนทำได้รวยไหมครับ รวยแต่ไม่ใช่ผมทำได้ทุกคนทำไม่ได้แหมคุณใหญ่ทำมา19 ปีอยากได้เป็นคุณใหญ่คุณใหญ่บอกว่าก็ไม่เป็นไรอดทน ทำเลยมุ่งมั่น โทษทีเอาอดทนมุ่งมั่นเฉยๆมันจะได้ตังค์ไหมครับ ผมบอกไม่ต้องสนใจผมสนใจผมบอกให้ทำยังไง ผมบอกให้เริ่มต้นยังไงครับข้อที่1สมัครติดโกที่2หาคนกี่คน
สอง
ผม2 คนผลลัพธ์คือมีโอกาสได้วันละพัน 15,000เราพอใจไหมถ้าได้วันละ 15,000เอาไหมเปลี่ยนใหม่ได้วันละพันเอาไหม ไม่วันละพันเอาไหมครับ วันละพันวันละพันเอา คือเท่าไหร่ก็เอาหมดขอให้ได้จริงไหม ถึงวันละพันก็ชีวิตก็ดีขึ้นครับเดือนละ30,000แต่ถ้าได้วันละ 15,000ดีกว่าเยอะไหม เยอะมากโอกาสมีไหม มีก็ผมทำแล้วไงผมได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่ผมได้คนเดียวครับคนสำเร็จวันนี้ไม่ใช่มีตัวอย่างผมคนเดียวเยอะมาก แต่ทุกคนไม่ได้มีระบบแบบนี้ทุกคนทำตามเงื่อนไขที่บริษัทเปิดกว้าง จะลง1 รหัสก็ได้3 รหัสก็ได้7 รหัสก็ได้15 รหัสก็ลงเท่าไหร่ก็ได้แต่การลงมากๆปัญหาที่ตามมาคือเลียนแบบกันไม่ได้ เลียนแบบไม่ได้ไม่พอช่วยก็ไม่ได้ด้วยมันกลายเป็นความสามารถของใครของมันเอาแค่วันนี้บอกว่าพี่มาวันนี้ความสามารถของใครของมันพี่ก็ไม่ทำบอกผมแล้วเพราะอะไรป่ะโอ้โห19 ปีคงจะทำไม่ได้แล้วล่ะทำไมไม่ชวนตอน19 เดือนแรก จริงไหมผมพูดถูกไหมครับแต่ถ้าบอกว่าเบอร์เริ่มต้นมาไหร่ก็ไม่สายเพราะอะไรครับเพราะไม่มีใครทำระบบแบบนี้ ถูกไหมครับไม่มีใครทำ ผมถามนิดนึงให้ลงทุน100,000กับลงทุน 7,400 ลงทุนแบบไหนดี ไปชวนเพื่อนลงทุน100,000กับ 7,000 คิดว่าเขาจะลงทุนแบบไหน
ไป
ก็ 7,000 เพราะฉะนั้น 7,000 ใครก็ทำกับเราได้ที่ผมพูด
ใช่ใช่ใช่
นึกออกยังว่าทำไมถึงมองว่าถ้าเขามีตู้เย็นมีทีวีมีมือถือ
สี่โมง
เขาจะไปทำอะไรก็มันหลักนี้แหละ 5,000 6,000 7,000เนี่ยจริงไหมครับก็ประมาณนี้ เนี่ยบทสรุปมันมีแค่นี้ครับ
เรียกเจ๊ล้างหน่อย
เพราะฉะนั้นรายวันได้
เจ๊ล้าง
รายเดือนได้ รายเดือนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้สวยมากครับชาร์ตที่เกิดขึ้น2ที่มันจะขึ้น อันนี้ผมแค่เขียนให้เห็นพอสังเกตว่าที่ไปที่มาของระบบเกิดขึ้นจากเรากับคนของเราแค่2 คนครับ จะได้เห็นที่ไปที่มาของมันจะเห็นที่มาว่าโอ้ทำง่ายๆรายได้มันมาแล้วนะ หน้าที่บางคนบอกคุณยายถ้าทำวันนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วคนทั่วไปจะเชื่อถือเราได้แค่ไหนเอาถ้า19 ปีเชื่อถือไม่ได้แล้วตอนที่ผมทำกันแรกๆผมจะมาถึงวันนี้ได้ไงอ่ะ เมื่อก่อนโทษทีบริษัทสินค้าก็ตัวเดียวสาขาก็มีที่เดียวผมยังมั่นใจมาถึงผมยังหาเงินล้านได้เลยแล้วพวกท่านอยู่ท่ามกลางสาขาทั่วประเทศอ่ะแล้วก็มีแต่สาขาใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอ่ะ จริงไหมต่างกันไหมต่างกันพลังของความมั่นใจต่างกันไหมต่างกันแล้วผมเอาประสบการณ์ผมมาอุดรูรั่วเช่นเมื่อก่อนทำเมื่อไหร่ก็ได้ทำเท่าไหร่ก็ได้ผมอุดหมดเลยห้าม ทำตามใจพี่ ต้องทำตามระบบผมง่ายไหม ถ้าทำตามระบบผมอ่ะพี่มั่นใจมากกว่าทำใจพี่เพราะพี่ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันประสบการณ์ไม่มี ถูกไหมครับ นี่ผมแค่เปรียบเทียบทำไมผมคุยกับพี่ตลอดเลยเพราะบังเอิญพี่ยกมือเพราะพี่เป็นคนใหม่ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะบอกนิดนึงว่าวันนี้ผมแค่อยากให้ทุกคนเห็นโอกาสว่าเราญาติพี่น้องเราล่ะที่ลำบากอยู่แล้วคนที่เป็นเพื่อนเราที่อยู่หน้าอุตสาหกรรมเราหรือคนที่ทำงานร่วมกับเราอยู่เขาลำบากไหม เขาอยากได้โอกาสแบบนี้ไหมอยากถ้าเราไม่บอกเขาใครจะไปบอกอ่ะ ผมก็บอกท่านอ่ะท่านรู้จักท่านก็ต้องไปบอกเขาอ่ะ เขาไม่ทำเสียอะไรไหม เขาไม่ได้เสียเขาไม่ซื้อเรื่องของเขาเพราะเราต้องการคนกี่คน สองคนสองคนสองคน A หา1 2 1หา3 4 4หา7 8เนี่ยก็ว่าไป เป็นคนของใครของมันผมทำแค่นี้ผมทำซ้ำๆเนี่ยผมทำต่อเนื่อง ผลลัพธ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตอนนี้ทีมงานที่เยอะที่สุดผมคือภาคใต้ครับภาคใต้ผมโตมากเลยโตมากที่สุดในประเทศไทยไม่มีค่ายไหนที่ทำเครือข่ายโตเท่าของผมอะ เครือข่ายภาคใต้ผมมากกว่า 1,500,000 รหัส ในเครือข่ายท้าได้เลยทั่วประเทศเลยใครที่ทำเครือข่ายมาเปิดมา 20-30 ปีเนี่ยไม่มีใครทำธุรกิจขายตรงเครือข่ายโตเท่ากับผมได้ในกลุ่มภาคใต้ ผมเป็นคนเหนือคนอีสานนะแต่ไปได้กลุ่มภาคใต้โตที่สุด เพราะผม แม่ผมพ่อผมเนี่ย คุณแม่อยู่ชัยภูมิ อยู่อำเภอหนองบัวแดง คุณพ่ออยู่หนองบัวแดงคุณแม่ผมอยู่ร้อยเอ็ดเสลภูมิผมไม่เกิดพิจิตรผมเลยกลายเป็นเหนือตอนล่างแต่เชื้อมาทางภาคอีสาน นะครับก็เลยเจริญเติบโตมาแบบนี้ เป็นคนเครือข่ายตั้งแต่สมัยพ่อแม่แล้วเห็นไหมอยู่คนละที่คนละทางกัน นะครับแต่ว่าตระกูลมาจากหลวงพระบางครับทางฝั่งลาวตระกูลของปู่ย่าตาทวดนะครับมาจากหลวงพระบางก็จากลาวเหนือ นะผมก็เลยเล่าให้หลายคนฟังว่า เราเป็นคนสู้ชีวิตเราเป็นคนใช้ชีวิตเราเป็นคนรับจ้างเขา อาชีพที่ผมทำมาตลอดก็คือหาโอกาสให้นายจ้างจ้างครับ ไปสมัครงานถ้าใครดูภาพยนตร์จะรู้เนี่ยขนาดไปสมัครงานเนี่ย ผมยังต้องไปขอความอนุเคราะห์จากฝ่ายบุคคลนะเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเขารับม.3 ขึ้นไปผมจบป.6 อ่ะ ผมไปสมัคร4 วันติดๆอ่ะ นะหลายคนก็เห็นนะครับผมเล่าให้ฟังเพราะอยากให้เห็นภาพว่าถึงเราไม่พร้อมแต่เราอยากมีอยากพร้อมอยากไม่เดือดร้อนกับคนที่ผมอยู่ด้วย พ่อแม่ผมบอกว่าไปอยู่กับพี่สาวอะทำยังไงก็แล้วแต่จะเดือดร้อนเขานะเขามีลูกเขามีสามี อย่างน้อยถ้าเรามีงานทำก็ไม่เป็นภาระเขา แค่นี้ผมติดหัวผมมาแค่นี้ผมก็คิดอย่างเดียวว่าเอาแล้วผมจบป.6 อ่ะแล้วป้ายมันบอกรับเป็นจำนวนมากแต่มันวงเล็บเริ่มต้นที่ม.3 แล้วมันไปเขียนรับจำนวนมากทำไมผมแย้งผมในหัวผมอะ ว่ามันรับจำนวนมากผมก็ต้องมีสิทธิ์สิแต่บังเอิญวุฒิผมไม่ถึงอะ ผมก็เลยต้องไปดักรอว่าไอ้คนที่ไปม.3 ม.6 เนี่ยเขาไปทำอะไรเวลาเขาไปฝึกงานนะก่อนที่เขาจะรับเขาต้องฝึกงานก่อนพอเขาออกมาผมก็เห็นมือบางคนแล้วก็ทีแกะรองเท้าแดงมาเลยแต่ละคนผมก็ถามพี่ไปทำอะไรเหรอ ถอดรองเท้าเอ้าถอดรองเท้าทำไมต้องล้างพุทธด้วยวะผมคิดในใจถอดรองเท้าจากหุ่นที่เขาเอาเข้าไปตู้อบรองเท้ามัน บริษัทบางกอกรับเบอร์นะ อยู่แถวอนุแถวไอ้ ประดูหนึ่งนะครับ พอเขาถอดมามือเขาแดงแดงผมก็ว่าเอ้าพี่ถอดรองเท้าทำไมต้องพี่ทำไหมมือไม่ทำมือแตกหมดไม่เอาหรอก ถามม.6 ก็ไปถอดรองเท้าเอ้า ม.3 ม.6 ถามปวชก็ถอดรองเท้าบ้าไปแล้วเอาสามชั้นน่ะไปถอดรองเท้าเหมือนกัน รับม.3 ขึ้นไป ดูนะม.6 ปม.3 ปวชถอดรองเท้า ทำไมป.6 กูจะถอดไม่ได้วะคิดในใจนะครับ <laughs> ผมคิดในใจไม่ก็ต้องถอดได้ดิแต่ทำไงถึงจะได้ไปถอดครับเหลือเรื่องเดียวครับฝ่ายปกครองอนุญาตผมไปหรือเปล่า วันที่สองมาใหม่อีกครับมันจะเอาป้ายลงใช่ไหมรับจำนวนมากเพราะพวกนี้ไม่ทำทุกคนเลย ผมไปถาม พอไปนั่งรอพอมองเสร็จ บุคคลที่ผมมาแล้วเรียกผมมาเป็นเพื่อนใครมั้ง ไม่ได้ ผมก็รออีกวันนึงอดเอา มาเลยครับเหมือนกันครับม.6 วันนี้ไม่มีม.3 นะมีแต่ม.6 มีแต่ปวชไปถอดรองเท้าที่เดิม